คิตตี้ภรรยาเอสกันตพงศ์แชร์โมเมนต์สุดน่ารักเมื่อลูกสาวทำแบบนี้ให้คุณพ่อ ยังคงติดตามอาการกันอย่างต่อเนื่องแบบวันต่อวันสำหรับการป่วยของพระเอกดังเอสกันตพงศ์หลังวูบหมดสติกลางงานอีเวนต์เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาล่าสุดคิตตี้ภรรยาของเอสได้โพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมเมื่อน้องวาเลนติน่าลูกสาวนั้นได้เฝ้าดูแลคุณพ่อไม่ห่างเตียงซึ่งโพสต์นี้ได้เขียนแคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษซึ่งแปลได้ว่าพยาบาลตัวน้อยที่สมบูรณ์แบบสำหรับพ่อของเธอหลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กันอย่างมากมายอาทิเช่นส่งกำลังใจให้คุณเอสและครอบครัวค่ะขอให้คุณเอสอาการดีขึ้นในเร็ววันกลับมาแข็งแรงไวๆทุกคนรออยู่นะคะและบางคนบอกว่าพลังวิเศษของแดดดี้สายใยรักพ่อลูกคุณพ่อต้องหายไวๆนะมีลูกสาวมาคอยให้กำลังใจอยู่ใกล้ๆทุกวันเลยคุณเอสสู้ๆนะกลับมาแข็งแรงไวๆค่ะเป็นต้นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ